สวัสดียามเช้าครับผม อัปเดตรถเข้าใหม่ วันนี้เข้ามาเจ็ดคัน มีแต่รถปีใหม่ๆ ไม่หลักหมื่น แล้วมีตัวพิเศษอยู่หนึ่งคันนะ คันนี้ครับผม หาไม่ได้ นี่เพิ่งเข้ามาเลย นี่ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ครับผม แต่หน้าเป็นมาสด้าแปลงหน้าแปลงร่างมาหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะพากันดูพากันชม เริ่มจากอีกตัวก่อนมื่อนี้เข้ามาเจ็ดคันหกคันเจ็ดคัน ตัวนี้เป็นเซียส ปีแรกผ่อนอยู่สี่ห้าพันปีต่อไปผ่อนหกเจ็ดพันครับ เซียสเข้าใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง อยากนำเสนอตัวนี้เลขไมล์หมื่นโล ป้ายแดงครับ ออกใหม่ป้ายแดง เจ็ดแสนกว่าบาท ส่วนต่างวันนี้ หายไป สองแสน กับเลขไมล์เพียงแค่หมื่นโล งวดผ่อนเริ่มต้น หกพันพี่น้อง มาเบิง ตัวนี้เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัวเดียวกับ Isuzu เอา body เอาอะไรเครื่องยนต์ต่างๆของ Isuzu มายัดใส่ตัวนี้ แต่หน้าเป็นของ Mazda เรามาดูด้านในครับ มา โอ้โห ไปลอกเลียนแบบกันมาหรือขอยกเครื่องเข้ามาใส่กัน ดูด้านในครับ นะ ให้ความคล้ายคลึง Isuzu ทั้งเบาะ ทั้งพวงมาลัย เลขไมล์เรือนหน้าจอไม่หมื่นสามครับอ่ะสตาร์ทเลย สตาร์ทเลย ผ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะป๊อดรถโคตรงาม แคปเปิดได้ครับ ไม่ลั่นนะ วันนี้ไม่มีรถลั่นเข้าสักคันเลย ไม่มีรถลั่นเข้าสักคันเลย ฟรีดาวน์งวดผ่อนเริ่มต้น หกพัน เลขไมล์หมื่นโล ส่วนต่างหายไป สองแสน เอาส่วนลดจากเสี่ยยะไปอีก สองหมื่น บาทครับพี่น้อง มาลำดับต่อไปครับ มาพร้อมภูมิใจนำเสนอนะ ตัวนี้เลย เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ของแท้ครับ นะอะไรหล่อกว่ากันระหว่าง Mazda กับ Isuzu เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เหมือนกัน อันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า เอส สองพันยี่สิบ ผ่อนเริ่มต้น หกพัน มาพร้อมกับจัดทรงลงล้อ ล้อเวลยางใหม่นะเสี่ยยะจัดให้ผ่อนเริ่มต้น หกพัน เดี๋ยวดูพร้อมกันเพราะว่ารถเพิ่งเข้า รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ดูเลขมงเลขไมล์อะไรเลยนะมาเอา แต่เป็นเปิดยากเปิดเย็น ดูพร้อมกันครับ งามเศร้าๆโอ้ลั่นลั่นลั่นท่อลั่นอีกแล้ว เลขไมล์สามหมื่นหกพันโล ขออนุญาตฟังเสียงท่อนิดนึง ขออนุญาตแตะนิดเดียว โอ้ย มันเป็นตาเลย ทอทอเสียบทอเสียบ เดินหอบเดินหอบ มาลำดับต่อไปปีแรกผ่อนเริ่มต้น หกพัน ปีต่อไปผ่อนหมื่นนิดๆครับผมมิตซูบิชิไททันนะ ปีแรกผ่อนหา หกพัน ครับ ปีต่อไปผ่อน แปดพัน ครับพี่น้อง ลำดับต่อมา แอล ดี เอ นะเรียกร้องกันมาเยอะเลยตัวนี้โอ้โหมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายญาติกันอยากได้หน้าหล่อไฟตัวท็อปกระจังหน้าโครเมียมแม็กใหม่ยางใหม่เสี่ยยะจัดให้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน บาทครับพี่น้องผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน โอ้โห นี่ก็อีกหนึ่งคันอยู่นู่นเดี๋ยวเราไปดูเราดูตัวนี้ก่อนด้านในครับ ด้านในด้านในพวงมาลัย multifunction จอกล้องทงกล้องถอยไม่มีมีจอ แอล อี ดี ให้เลขไมล์ ดูพร้อมกัน สองหมื่น โลโอ้ตัวนี้ลั่นตัวนี้ลั่นฟังจากเสียงท่อฟังจากเสียงท่อ แง้วอีกแล้ว ไม่เป็นตาเลยวันนี้คันไหนลั่นนะไม่ลั่นสักคันเลยผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน ปีต่อไปผ่อนหมื่นนิดๆครับฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนตัวนี้อาจจะลั่นหรือเปล่าโอ้กุญแจตัวท็อปด้วยกุญแจตัวท็อปแปลงร่างเป็นตัวท็อปมาน่าจะแปลงเป็นปุ่ม push start หรือเปล่าอ้าวเดี๋ยวให้พี่โบ๊ทเดินเข้าไปก่อน เดินเข้าไปก่อน แมนกุญแจมันบ่นี่ เฮ้แมนกุญแจมันบ่แปลงร่างเป็นตัวท็อป พ่วน โอ้โห ติดจอเอ็นดงเอ็นดอยสตาร์ทยังไงล่ะ อ๋อนี่นี่นี่ เอา เอาออกยากแต่ว่าจะบอ โอ้ยแต่แมนใส่ยากใส่เงี้ยน เอาดู ใส่จอปาร์ตเอนดอยตัวนี้ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ครับ สองหมื่นแปดพัน โลตัวนี้ลั่นแท้แน่นอนตัวนี้ลั่นแท้เอาดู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  อ่า ว่ายังชั่วโอ้ยนึกว่าจะผิดหวังทั้งทั้งสี่คันสามคันสี่คันตะกี้นึกว่าจะผิดหวังหมดแล้วปีแรกผ่อน หกพัน พอหลังจากนั้นผ่อนหมื่นเดียวเอาดูห้องเครื่องนิดนึง ดูห้องเครื่องโอ้โหมือนี่มีแต่ตูงามๆเถอะ เดิม เดิมโอ้เครื่อง สามพัน เลยนะเนี่ยเครื่อง สามพัน ครับผมตัวนี้ไม่ใช่เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับเครื่อง สามพัน เข้ามาใหม่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ตะกี้ลืมถ่ายรูป โอ้โหเครื่อง สามพัน ปีแรกผ่อน หกพัน ปีต่อไปผ่อน หนึ่งหมื่น เร็วแรงประหยัดน้ำมันครับคันนี้ อ่ะไปต่อครับต่อคันนี้ครับ ส่วนต่างอยู่ประมาณสองเกือบสามแสนครับตัวนี้เลยมิตซูบิชิไททันสี่ประตูยกสูงส่วนต่างครับสองถึงสามแสนบาทนะกับเลขไมล์เพียงแค่หมื่นโล สองจุดสี่ จี แอล เอส พัทสี่ประตูปาดยกสูงด้วยสี่ประตูเลขไมล์หมื่นเดียวนะครับเลขไมล์หมื่นเดียวส่วนต่างไปแล้ว สองแสน ปี สองพันยี่สิบสอง ครับพี่น้องปี สองพันยี่สิบสอง ครับคันนี้เลยนะได้สี่ประตูออปชั่นเต็มๆแบบนี้ต้องยกให้มิตซูบิชิไททันเขาครับเลขไมล์เพียงแค่ ห หมื่นสี่พัน โลจริงๆนะ วิธีการสตาร์ทของไททันต้องเหยียบคลัตช์นะครับ นี่เกียร์หก speed จอกล้องถอย ออปชั่นจัดเต็ม เลขไมล์หมื่นสี่แอร์อย่างฉ่ำคันนี้ครับซื้อไปไม่มีร้อน เพราะอะไรรู้ไหม จี แอล เอส มันพัดมันพัดให้เราตลอดซื้อยังไงก็ไม่ร้อนจริงๆจริงๆเลยคันนี้นะ เซลล์ป้ายแดงก็ฝากมาเล่น ปีแรกผ่อน เจ็ดพัน ปีต่อไปผ่อนประมาณหมื่นนิดๆครับผมตามด้วยคันนี้ครับ ลองดูลองดูรถคอกเสี่ยยะครับลองแพนไปดูข้างหลังนะมือกล้องครับดูเหลือแค่ตู้ทึบอยู่ประมาณสามคันแล้วรถคอกอยู่หนึ่งคันที่เหลือคือ แต่งขายเกือบหมดแล้วทีนี้ครับลูกค้าอยากได้คอกเพลาลอยรบกวนสั่งจองครับผมเสี่ยยะหารถให้ทุกคันไม่ต้องห่วงได้ทุกคนได้ทุกคันเอาไปวิ่งทำกินจะหน้าผลไม้แล้วหน้าทุเรียนแล้วเตรียมรถหรือยังเตรียมรถหรือยังมารีโว สองจุดแปด เจ พัท ตัวนี้เป็นกี่เกียร์ ตัวนี้ห้าเกียร์นะครับผมตัวนี้มันจะมีห้ากับหกเกียร์ส่วนตัวนี้มันมันอ่าห้าเกียร์เออ เดี๋ยวเช็คเกียร์ก่อนเดี๋ยวรถพุ่งเวลาเราสตาร์ทรถคอกนะครับถ้าเป็นตัวเพลาลอยต้องเช็คเกียร์ทุกครั้งก่อนสตาร์ทนะครับเดี๋ยวรถพุ่งเพราะ รถคอกเพลาลอยมันจะมีการทำระบบเบรกมือ กับตัดเบรกมือออกเพราะมันบรรทุกหนักมันก็เลยต้องตัดเบรกมือออกทำให้เวลาเราจะจอดนิ่งๆเนี่ยเราต้องใส่เกียร์เกียร์ค้างไว้ท่อลั่นด้วยชูขออนุญาตชู นี่ท่อลั่นดูดูที่ใส่ให้มีอะไรเพลาลอยเบิกใหม่ยาง เอ็กซ์ ซี ดี ทู กระทะก็ยังเป็นแม็กซิ่งอีกต่างหาก เอ็กซ์ ซี ดี ทู ยางอื่นไม่ใส่ต้องใส่ เอ็กซ์ ซี ดี ทู ของมิชลินเท่านั้นแล้วแหนบแล้วโช้คแจ้งมาอยากได้ยังไงแจ้งมาจะดามกระบะไหมแจ้งมาเดี๋ยวจัดให้ครับผมออกรถศูนย์บาทงวดผ่อนปีแรก หกพัน ปีต่อไปผ่อนหมื่นนิดๆศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนเอ้าวันนี้เข้าใหม่ทั้งหมดเจ็ดคันถูกใจคันไหน เอฟ ซี ชอบคันไหนก็ทักเข้ามาได้เลยจองเข้ามาเดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ออกรถศูนย์บาทบัตรใบเดียวส่งฟรีทั่วไทยการันตีรถยนต์มือสองคุณภาพดีอยากซื้ออยากขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นรถยนต์มือสองนะครับผมหรือว่ามอเตอร์ไซค์มือสองทักเข้ามาหาเสี่ยยะเดี๋ยวเสี่ยยะรับจบให้จะรีไฟแนนซ์จะขายจะเทิร์นรับหมดครับผมออกรถศูนย์บาทบัตรใบเดียวเสี่ยยะจัดให้ถูกใจแชร์ไปครับพี่น้องอยากดูคันไหนคอมเมนต์บอกก่อนด้านล่างเดี๋ยวมารีวิวให้ก่อนเอ้าแชร์ไปครับวัยรุ่นแจ๋ว